เต๋อ ฉันทวิชช์ขอพูดตรงๆจากใจ หลังใหม่ใส่ชุดนี้ ลุคนี้เต๋อว่าไง เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่คบหาดูใจกันมานานระหว่างใหม่ ดาวิกา และเต๋อ ฉันทวิชช์ ธนะเสวี เราจะเห็นมุมน่ารักๆของพวกเขาอยู่เรื่อยๆ สนับสนุนการงานกันดีมากๆ ซึ่งช่วงนี้เราจะเห็นว่าสาวใหม่นั้นแซ่บมากเวอร์ อย่างเซตภาพล่าสุดที่ทำหลายคนฮือฮาเซ็กซี่สุดๆ ในแคปชั่น เสื้อแขนยาว กางเกงขายาวแฟนคลับไม่หวงหรอเนอะ งานนี้หนุ่มเต๋อได้เปิดใจผ่านสื่อบอกว่าอย่าหวงนะก็เซ็กซี่ดีครับ แล้วแต่เขาครับผมแล้วแต่เขาเลยเขาใส่ออกมาก็สวยทุกชุดเลยครับ ผมรู้สึกว่าเขามั่นใจอะไรก็ปล่อยเขาครับ เราควรจะได้ทำในสิ่งที่มีความสุข